ผัวเมียอยู่นำกันบางเทื่อครับ มันก็มีความลับ แม่นบ่ล่ะ บาดนี้บางเทื่อก็เอาความลับไปเปิดเผยเวลาซังกันมาผิดกันมาทะเลาะกันมาแยกกันมา ครับ ความลับนี่มันมีหลายอย่างเด้ อืมความลับก็คือเรื่องที่เราบ่อยากเปิดเผยให้คนอื่นรู้นะครับ บางเทื่อก็เป็นเรื่องดีหรือเป็นเรื่องบ่ดีก็ได้เด้ แต่ว่าถ้าผมบ่อยากให้ไผรู้มันก็เป็นความลับของผมนั่นล่ะ อาจจะเป็นความลับเกี่ยวกับเรื่องการค้าก็ได้ ผมบ่อยากให้รู้ว่าผมนี่เป็นพ่อค้าวานิชหรือผมค้าขายหยัง แม่นบ่ครับบางเทื่อรู้แล้วมันอันตรายเด้ ผมค้าทองผมเป็นพ่อค้าขายเพชรจังซี่อัญมณี แม่นบ่ล่ะ ถ้าคนอื่นรู้ว่าผมเป็นพ่อค้าขายทองขายเพชรหรือมีเงินหลายๆเขาอาจจะมาดักตีหัวผมปล้นจี้ผมก็ได้เด้ แต่ว่าถ้าเขาบ่ฮู้ผมก็ปลอดภัยแม่นบ่ล่ะนี่ก็เป็นความลับผมบ่อยากให้ไผรู้ไงเวลาผมเดินทางไปต่างจังหวัดนี่ ผมก็บ่อยากเขาฮู้ว่าผมนี่โอ้เป็นพ่อค้าว่านี่ร่ำรวยนี่ขายของโอ้โหเป็นเถ้าแก่ปั๊มน้ำมันนี่ผมบ่อยากเขาฮู้ครับมันอันตรายผม นี่ก็คือความลับของผมเกี่ยวกับเรื่องการค้าการขายของผม เออหรือผมเป็น คนมีอันจะกินเป็นเศรษฐี ผมก็บ่อยากเขาฮู้ว่าผมมีเงินอยู่ในบัญชี สิบล้าน ร้อยล้านพันล้านหมื่นล้าน ผมบ่อยากเขาฮู้เด้ แม่นบ่ล่ะเป็นความลับแต่ว่า ถ้าคนไปเปิดเผยนี่ก็เป็นปัญหาล่ะแต่ผมบ่อนุญาตนะครับอืมนี่ความลับทางการศึกษาจังซี่ แม่นบ่ล่ะ เออ ผมอาจจะจบปริญญาเอกปริญญาโทปริญญาตรี นะครับโดยที่คนอื่นบ่ฮู้แต่ว่ามีคนจะไปบอกว่าเออนายประพันธ์นี่จบด็อกเตอร์เด้สามด็อกเตอร์พุ่น เรียนเก่งขนาดนี้หมอนี่ผมบ่อยากคนอื่นฮู้ไง นะแต่ว่าเขาก็จะไปเปิดเผย นี่ความลับในด้านดีเด้ผมจบด็อกเตอร์มันดีผมอยู่แล้วแต่ว่าผมบ่อยากเขาฮู้เป็นบ่ล่ะครับผมบ่อยากเขาฮู้ ว่าผมจบอีหยัง จบจากมหาลัยใดจบจากเมืองนอกเมืองนาหยังผมบ่อยากไปบอกครับมันก็เป็นความลับของผมไง เออแล้วท่านเอาความลับผมไปเปิดเผยมันก็เป็นปัญหาอีกแล้ว ความลับเกี่ยวกับเรื่อง ทรัพย์สิน ผมมีที่ดินอยู่จักแปลงที่ดินตั้งอยู่มองนั่นมองนี่ เออผมบ่อยากเขาฮู้ครับ อืม เอาไปเปิดเผยไปบอกว่าที่ดินของนายประพันธ์อยู่เชียงใหม่ก็มีอยู่ภาคใต้ก็มีอยู่เมืองอุบลพุ่นสามสิบแปดแปลงพุ่น แปลงละใหญ่ๆติดทางดำโอ้จะเป็นมีเงินหลายจะเป็นรวยหลายนี่ก็เป็นความลับผมเด้ผมบ่อยากให้คนฮู้ก็สิไปเว้าบ่ได้เด้ครับ แม่นบ่ล่ะเออ ผมอาจจะบ่อยากบอกไผจังซี่ครับอืม ความลับเกี่ยวกับร่างกาย เออ ผมไป ศัลยกรรมร่างกายมา ไปผ่าตัดมา แม่นบ่ครับ ไปเฮ็ดหน้ามาไปโม่หน้ามาแบบเขาว่านะครับ ไปฉีดนั่นฉีดนี่มา เออไปเสริมเต้ามาสุภาพสตรีเสริมดังมาจังซี่ แม่นบ่ล่ะถ้าบ่มีไผบอกก็บ่ฮู้เด้แต่ว่ามีคนฮู้แล้วมาเว้าว่าโอ้ย อืมนางอันนี้ไปเสริมดังมาตัว แต่ก่อนดังไม่แม่ไปเปียดอกโอ้คนขี้หายตัว นี่แล้วไปตัดกามมาตัวแต่ก่อนนี่กามใหญ่ๆมาหมดละคนอีสานกามใหญ่ไปตัดกามมาเดี๋ยวนี้เลี้ยวหน้าว่าเป็น หน้าเกาหลีเอาโลด แม่นบ่ล่ะ มานี่แฟนเราอาจจะบ่มักคนที่ไปศัลยกรรมมา ก็อาจจะเลิกล่ากันเด้ โอ้เจ้าผ่าตัดมาเนาะนะเอิกกับของปลอมผู้ดังกับปลอม เออมันเจ้าไปแปลงเพศมาอีกบอกเขาสงสัยได้เด้แฟนเขาอาจจะโอ้บ่เอาดอกแนวนี่กำลังสิแต่งงานกันกำลังสิ มีพิธีสมรสกัน เลยบ่เอาเลยเลิกล่างกันไปเห็นบ่เกิดความเสียหายเพราะความลับเกี่ยวกับร่างกายถูกเปิดเผย นี่ แต่เขาบ่อยากให้ฮู้ก็แสดงว่ามันเป็นความลับ บาดนี้ถ้าท่าน อยากหาเหตุ ไปเปิดเผยความลับเขา เออ แล้วก็ ถ้าบ่อยากให้เปิดเผยเอาเงินมา เอาทรัพย์สินมา แล้วค่อยก็สิปิดปากสนิทเลย เขาก็ย่านที่ล่ะย่านไปเปิดเผยความลับเขา บ่ว่าจะเป็นความลับหยังก็แล้วแต่ที่ผมสาธยายไปบางอันนะก็เลยจ่ายเงินไปขอเรียกร้องมาเอา สามล้านผมเลยต่อรองเหลือสองล้านก็จ่ายกันไปสิครับความผิดเกิดเลยทางอาญานี่ครับ เออยันจะเฮ็ดเป็นเล่นเด้บางเทื่อเขาบ่ฮู้ว่ามีข้อกฎหมายเกี่ยวกับเรื่อง ที่เขาบัญญัติไว้เป็นความผิด อืมเขาไปฮู้ความลับเขาสบายเลยอืมไปตบทรัพย์ก็น่า แม่ว่าล่ะครับกฎหมายเอิ่นว่ารีดเอาทรัพย์นะครับมีโทษตามประมวลกฎหมายอาญา ครับมีโทษจำคุก ตั้งแต่ปีหนึ่งฮอดสิบปีพุ่นเด้ แล้วก็มีโทษปรับนำ สองหมื่น ถึง สองแสน หรือทั้งจำทั้งปรับ อืมมันฮู้ความลับของคนอื่นท่านก็บ่มีสิทธิ์ไปเปิดเผย แม่นบ่ล่ะ แต่ท่านเว้ากับคนในครอบครัวท่านว่าเออหมอนั่นมันรวยหมอนั่นมันมีเมียหลายคนหมอนั่นมันนั่นนี่นู่น เรื่องมันบ่แพร่งพรายออกไปแล้วก็แล้ว หรือท่านไปเปิดเผยเลยเอา ออกอากาศนี่เว้าเลยผู้นั้นผู้นี้จังซั่นจังซี่เว้าไปเบิดเลยแต่ว่าท่านบ่ได้ไปเรียกเงินเขา แม่นบ่ล่ะท่านบ่ได้ไปขู่ว่า ถ้าบ่จ่ายมาข้อยสิเปิดเผยความลับ มันก็บ่เข้าข้อกฎหมาย มันก็บ่เข้าข้อกฎหมายมันก็จะเป็นแต่เรื่อง ถ้าเขาเสียหายทางแพ่งนะครับ เสียหายทางการค้า เสียหายทางธุรกิจของเขาไปเปิดเผยความลับเขาแม้ว่าท่านบ่ได้ไปเรียกร้องทรัพย์สินต่างๆ อืมว่าถ้าบ่ให้ก็จะเปิดเผยความลับหน้าของใจมาเท่านั้นเท่านี้บ่ได้ไปเว้าเพียงแต่ว่าอยู่ซื่อก็ไปเว้าหมายความว่าอาจจะเป็นเรื่องหมิ่นประมาทเขาทางแพ่งนะครับ หรือเป็นหมิ่นประมาททางอาญานี่อีกเรื่องแต่ว่าเว้าถึงเรื่องว่ามันจะบ่ผิดเรื่อง อืมความผิดเกี่ยวกับเรื่องนี้ท่านไปเปิดเผยความลับไปรีดเอาทรัพย์เขานี่ ผมว่าเขามีความลับนี่ท่านรีดเอา อืม มันก็จะบ่ผิดแต่มันจะไปผิดเรื่องอื่นนะครับตามมาตราอื่นหรือเป็นทางแพ่ง ไปเปิดเผยความลับเขาบางอย่างเฮ็ดให้เขา เสื่อมเสีย เสียหายเลย ถูกบุคคลอื่นเขาดูถูกเกลียดชังหมิ่นประมาทโอ้โหหลายอย่างเลย ค้าขายบ่ได้เลยเพราะความลับนี่แพร่งพรายออกไป เออ ท่านคล้ายๆว่าท่านไปแบล็กเมล์เขานั่นแหละบอกง่ายๆซะ อืมส่วนมากมันก็จะเป็นผู้อยู่ใกล้ชิดนั่นแหละครับมันจังจะมีข้อมูลหรือหูความลับเฮา คนอื่นคือสิมาหูความลับผมถ้าบ่เป็นคนในบ้านหรือใกล้ชิดกับผมแม่นบ่ล่ะ หรืออาจจะบ่เป็นคนในครอบครัวก็ได้แต่ว่าผมเคยไปเว้าเขาฟัง ไปเว้าให้นายกนายขอฟังว่า ผมเป็นแบบนี้แบบนี้แบบนี้เด้อ นายกนายขอหูความลับผมละเอาไปเปิดเผยต่อ ครับ อาจจะมีความผิดฐานหมิ่นประมาท อืมถ้าผมเสียหายนะครับไปเว้าต่อใส่ความผมยังก็ไปใส่สีตีใครเข้าไป หรือไปเว้าตามที่ผมเว้าให้ฟัง นี่แหละว่าผมเป็นสิ่งสิ่งสิ่งเขาก็ไปเว้าต่อว่าผมเป็นสิ่งสิ่งสิ่ง เอ่อถอดคำมาเลยนั่นมาครับถ้าผมเสียหาย ก็อาจจะเป็นเรื่องความผิดทางแพ่ง อืมเพราะเขาเอา ข้อความไปขยายต่อไง ได้มาละมันเป็นความลับผมเราไปเว้าต่อส่วนมากเวลาเฮาเว้าความลับไปคนฟังเฮาก็สิบอกว่าจังซี่ครับเออมีแนวสิเว้าฟังเด้อเจ้า ฮู้แล้วเจ้าอย่าไปเว้าต่อเด้อ ร้อยทั้งร้อยไปเว้าต่อเบิด อืมแต่เฮาไปย้ำแบบนี้ว่าฮู้แล้วเหยียบถิ่มไปเด้อฮู้แล้วอย่าไปเว้าต่อเด้อร้อยทั้งร้อยมันไปเว้าต่อครับ มันบ่ฮู้กันสองคนระหว่างเฮากับเขาหรอกถึงเขาจะรับปากเออบอกผมโลดผม เก็บรักษาความลับอย่างดีเลย ผมบ่บอกไผก็แล้วกัน บ่มีทาง ครับมือใดมือหนึ่งนั่นแหละครับที่เขาสั่งเฮาหรือมือใดมือหนึ่งที่สั่งกันนะ เขาก็จะเอาความลับที่เขาฮู้จากเฮานี่ไปแพร่งพรายต่อไป ส่วนเขาจะฮู้บ่ว่าเขาไปเปิดเผยหรือแพร่งพรายนั่นอีกเรื่องหนึ่ง หรืออาจจะบ่ฮู้เลย ว่าเขาไปเว้าต่อ แต่ข้อความนี่กระจายไปแล้วล่ะ ครับแต่ว่าถ้าเขาบ่ได้เรียกเงินจากเฮามันบ่เป็นหยังครับ มันบ่เป็นหยัง อืม ได้บ่ครับมันก็ เป็นความผิดทางอื่นไปแต่ว่าถ้าเป็นความผิดเกี่ยวกับเรื่องที่กำลังจะเว้าถึงนี่ ครับ เกี่ยวกับเรื่องการเปิดเผยความลับซึ่งกฎหมายเขากำหนดไว้เลยว่ามันมีโทษที่เว้าไปแล้วบางหนึ่งคัน ก็คือไปข่มขืนใจผู้อื่น ให้ยอมให้หรือยอมจะให้ กับเจ้าของนี่หรือผู้อื่นนะครับ ได้รับประโยชน์ในลักษณะที่เป็นทรัพย์สิน ครับโดยขู่เข็ญว่าจะเปิดเผยความลับข่อยฮู้ความลับเจ้าได้ข่อยจะเปิดเผยความลับเด้ เออซึ่งการเอาความลับนั้นมาเปิดเผยเฮ็ดให้ผู้ถูกข่มขืนใจนะครับหรือบุคคลที่สามเขาเสียหาย อืม จนผู้นั้นเขาเขายอม ที่จะจ่ายหรือจะให้ ครับเป็นความผิดแล้ว นี่ถือว่าหลีดเอาทรัพย์เขาแล้วเป็นความผิดที่ ยอมความบ่ได้เด้นี่ แม่นบ่ล่ะไปรีดเอาทรัพย์เขาอ่ะ อืมฮู้ความลับเขากุมความลับเขาบางทีอยู่นำกันคนในครอบครัวก็ฮู้ความลับกันเด้ ว่า มีหยังแหน่ โดยเฉพาะผัวเมียนี่ฮู้กันดี ฮู้แบบถึงพริกถึงขิงเลย บางเทื่อก็จะมีภาพลับมี คลิปวิดีโอต่างๆเวลาถือกันก็เฮ็ดไปตัวที่คนเนาะ ก็ไว้วางใจกันเมื่อใดเมื่อหนึ่งท่านเลิกกันท่านสร้างกันท่านมีปัญหาต่อกัน ครับ อันตัวนี้แหละครับภาพต่างๆคลิปต่างๆ หรือไลน์ต่างๆที่ท่านเอาไว้ในมือถือนี่ อืม อาจจะถูกอีกฝ่ายหนึ่งเขาเอาออกไปเปิดเผย เอาไปขาย เอาไปแจ้งให้คนอื่นฮู้เพื่อให้ท่านขายหน้าหรือเรียกเอาเงินจากท่านว่าข่อยมีคลิปลับเจ้าเด้ เออ ตอนนั้นตอนนี้ถ้าบ่ให้เงิน ก็จะเปิดเผยมันก็จะเข้าข้อกฎหมายอะไรนี่ ครับต้องระวังดีๆนะครับต้องระวังดีๆ อืม อย่าไปหาเห็ดซี้ซั้ว ตามที่มันเป็นข่าวกำลังเกิดขึ้นครับนี่แหละครับอืม ดาราศิลปินส่วนมากก็จะตอนถือกันหักกันแม่นบ่ล่ะ ก็จะบันทึกภาพไว้กันนั่นนี่นู่นไว้ พอมีปัญหาขึ้นมาหรืออีกฝ่ายหนึ่งคนของอีกฝ่ายหนึ่งเขาไปเห็นเขาไปโห่ทะเลาะกันแล้วก็ อ้าว มีความลับแล้วเด้นี่อ้าวข้อยสิแฉเจ้าเด้ข้อยสิเปิดเผยเด้อ้าวเจ้าต้องจ่ายมาค่าเสียอกเสียใจค่าข่อยเสียหาย พอเจ้ามาคบค้าสมาคมกับคนของข่อย แม่มาล่ะ จ่ายบางคนมีชื่อเสียงเป็นนักธุรกิจเป็นพ่อค้าวานิชเป็นนักการเมืองนักการเมืองก็ย่านก็เปิดเผยทีละ เออทั้งบุญก็สนุกเรียกเลยหาล้านจิบล้านจ่ายบ่บ่จ่ายก็แฉเลย เขาก็อยากอายเขาก็ย่านเสียชื่อเสียง โดยเฉพาะผู้ทรงเกียรติแม่นบ่ล่ะมีตำแหน่งมีหน้าที่ อืมในบ้านในเมืองจังซี่ หน้าตาเขาเสียบ่ได้พวกนี้เสียเครดิตเขาเขาอับอายจ่ายครับจ่ายไป นี่แต่ว่าผู้จ่ายเงินไปแล้วนี่ถ้าเขาเอาเรื่องกันมาก็เข้าข้อกฎหมายเด้ เพราะท่านไปข่มขืนใจเขาให้เขาจ่ายอ่ะโดยอ้างว่า ถ้าบ่ จ่าย จะเปิดเผยความลับซึ่งท่านอาจจะบ่มีอยู่ในมือก็ได้ คลิปนั้นมันอาจจะหายไปแล้วหรือ บ่มีการบันทึกอย่างเลยแต่ว่าท่านไปขู่เขา ว่าข่อยมีความลับเจ้าเด้ ข่อยฮู้ว่าเจ้าเป็นจังซั่นจังซี่จังซี่จังซี่ อยู่ในกำมือข่อยทั้งที่บ่มีหยังเลยแต่ว่าไปบอกว่าฮู้มีเขาหลงเชื่อทีละ โอ้มันอาจจะแม่นเว้ยมันเว้ามาถือของมันเว้ยว่าอาจจะเว้าไปแล้วก็ไปตรงพอดี ผู้เสียหายก็เลยคิดว่ามันมีความลับหรือมันฮู้ ทุกอย่างเลย จ่ายมันดีกว่าเดี๋ยวมันเปิดเผย นะครับก็เลยจ่ายให้ อืม ถ้าเขาบ่เอาเรื่องเขาบ่แจ้งความผู้เสียหายเขาบ่ติดใจจ่ายเงินแล้วอย่าเปิดเผยนะเศร้านะจบนะจ่ายไปก็จบไปครับซึ่งมีมากมายก่ายกอง จ่ายเงินแล้วเขาก็จบเศร้าเล่นเศร้าคุยเป็นคือบ่ฮู้จักกันความลับนั่นก็หายไป บ่มีการเอาไปเปิดเผยก็จบ แต่ว่าถ้าผู้เสียหายเขาเอาเรื่องเขาไปแจ้งความดำเนินคดีท่านก็ต้องถูกดำเนินการแล้วครับเพราะมันเข้าข้อกฎหมายแล้วเขาจ่ายเงินให้ท่านแล้วความผิดเกิดแล้ว อืมเขาย่านท่านเปิดเผยความลับความลับอาจจะบ่มีเลยตำรวจจับไปแล้วโอ้ยผมบ่มีหยังเลยครับคลิปหรือข้อมูลหยังผมก็บ่มี ผมตั๋วมันซื่อๆมันย่านเองมันมาจ่ายผมบ่เกี่ยวครับ เออบ่เกี่ยวอืมเขาจ่าย เงินให้ท่านแล้ว เออท่านไปตั๋วว่ามีภาพลับมีนั่นมีนี่ ทั้งที่อาจจะบ่มีหรือมีอยู่อีหลีก็ตามนะครับ อืมเขาย่านแม่นบ่ครับ เขา บ่อยากให้คนฮู้ ข้อมูลของเขา เขาก็เลย จ่ายเงินให้ท่าน เป็นเงินเท่าไรก็แล้วแต่ครับเป็นทรัพย์สินก็ได้บ่จำเป็นต้องเป็นเงินก็ได้เป็นทองก็ได้เป็นรถก็ได้ ประโยชน์ในลักษณะที่มันเป็นทรัพย์สิน ใช่ไหมครับอาจจะ อยากได้รถคันนึงเออเจ้า เอารถยุโรปมาคันนึงเลยแล้วก็ โอนเป็นชื่อข่อยแล้วก็จบกันข่อยก็สิ ลบคลิปข่อยก็สิฉีกภาพ อิหยังก็แล้วแต่ หรือทำลายข้อมูลนั่นเสีย ขอให้เจ้าโอนรถให้ข่อยหรือเอาทองมาสิบบาท เลิกกันจบกัน มันก็เป็นประโยชน์ในลักษณะที่เป็นทรัพย์สินอยู่แล้วทองมันก็ขายได้อยู่แล้วบาทหนึ่งห้าหมื่นผมบ่เป็นบ่เดียวนี่ เออ ขายได้สิบบาทก็ห้าแสน ครับ นี่ละ นั่นแล้วก็ต้องระวังครับเวลาท่านมีความลับ ถ้ามันอยู่กับเฮานี่ แต่เฮาบ่ไปเว้าเองก็เป็นความลับตลอดไป ครับแต่ว่าถ้าเฮาไปเปิดเผยให้คนอื่นครับ มันบ่เป็นความลับแล้ว ท่านจะไปเชื่อนะครับว่าคนอื่นเขาจะคือเฮา เขาจะจริงใจเขาจะบ่ไปเว้าอิหยังดอกท่านอย่าไปเชื่อครับ บ่มีทางตอนถือกันอาจจะแม่นอยู่ อืมเพราะทะเลาะกันเพราะ บ่ลงรอยกัน อืม มีเรื่องใดที่อีกฝ่ายหนึ่งจะเสียหาย เขาก็จะไปเว้าเบิดนั่นแหละครับไปเว้าเบิดไปขายหน้าเฮาไปโอ้โหสารพัดเลยแม้กระทั่งผัวเมียกันคนในครอบครัวก็เผากันเฮ็ดกันแบบนี้แหละครับ เออ แล้วเฮาถ้าเฮามาคิดว่าภาพลับต่างๆคลิปลับต่างๆที่เขาจะมาเปิดเผยนะ อืมบางเทื่อเขาว่าโอ้มันสำคัญปานใดเขาคือกล้าจ่ายเงิน โอ้มันก็สิเขาก็สิฮู้แก่ใจเขาตัวว่า ภาพเรานั่น ครับมัน ส่ำใดกับเงินที่เขาต้องจ่ายนะ ถ้าเป็นภาพทั่วๆไปแค่นั่งกินข้าวกับผู้หญิง ซึ่งเขาบอกว่าคันเจ้าบ่จ่ายเงินข่อย สามหมื่น ข่อยจะเอาภาพที่เจ้านั่งกินเหล้ากินข้าวกับผู้หญิงคนอื่นไปให้เมียเจ้าไปเปิดเผยให้เมียเจ้าฮู้เจ้าก็บ้านแตกโลดเพราะเมียเจ้าเป็นคนขี้หึง เออก็บ่มีหยังนั่งกินข้าวกันซื่อๆซึ่ง มันก็เป็นความลับนั่นล่ะแต่เขาบ่อยากคนอื่นฮู้บ่อยากกับเมียเขาฮู้ไง แม่นบ่ล่ะ เอารายละเอียดนี่ไปเปิดเผยให้เมียเขา อืม ฮู้บ้านจะได้แตกไงเขาจะได้ทะเลาะกัน แต่ว่าถ้าเขาอธิบายเลยว่านั่งกินข้าวนั่น มันลูกค้าตัวคอยไปติดต่อธุรกิจก็ต้องมีการคุยกันกินข้าวกันเที่ยงพอดี หรือกินข้าวแลงหรือหยังสิเมียอาจจะเข้าใจ บ่ได้เสียหายหยังแต่ว่าเป็นความลับของเขาเลยเด้ อืม ท่านไปเปิดเผยเข้าข้อกฎหมายแล้ว แม่นบ่ล่ะแล้วนั่งกินข้าวนำกันนี่ไปเรียก สามหมื่น เขาก็อาจจะบ่จ่าย เห็นบ่เพราะอธิบายได้หรือเขาบริสุทธิ์ใจบ่มีหยังหมู่เขากินข้าวนำกันจะไปถ่ายรูปแล้วเจ้าจะไปแบล็กเมล์เขาอ่ะ แม่นบ่ล่ะเขาบ่จ่าย อืมเขาบ่ให้ แม่นบ่ล่ะ เออท่านก็ต้องพิจารณาเบิ่งว่า ภาพที่ท่านมีในมือนั่นนะสมมุติว่าเขาเป็นคนบ่ดี เขาจะไปเฮ็ด กับคนที่เขามีความลับแบบนี้เขาจะจ่ายท่านบ่ เออท่านก็ต้องเบิ่งนำเด้ครับเพราะเผลอติดคุกถิ่มเด้ครับ อืมเขา จ่ายปุ๊บแม่นบ่ล่ะ ตำรวจออกมา จับเดียวนั้นเลย อืมเงินยังอยู่ในซองคามือท่านอยู่นะครับ ดำเนินคดีเดียวนั้นเลยเด้ครับความผิดสำเร็จจ่ายปุ๊บความผิดสำเร็จเลย อืม บางทีเขาซ่อนแผนก็เป็นได้ ครับ ซึ่งมันเป็นข่าวอยู่ในขณะนี้ก็เบิ่งเอาครับผมก็ บ่ฮู้ว่าสิวิจารณ์แนวใดเนาะ แต่ว่าถ้าเว้าถึงทั่วๆไปว่า มันเป็นเรื่องร้ายแรงบ่ เออ มันอาจจะเป็นเรื่องร้ายแรงอยู่สำหรับคนที่มีชื่อเสียงนะเป็นนักการเมืองเป็นศิลปินเป็นดาราจังซี่ครับ ที่ชื่อเสียงเขาเป็นเรื่องสำคัญ อืม แต่ว่าถ้าเป็นคนทั่วไปหมู่เฮาเจ้าข่อยนี่บ่มีชื่อเสียงนี่นะครับเรื่องเรานี่เป็นเรื่องปกติของมนุษย์เด้ครับ เป็นเรื่องปกติทั่วไปมีข่าวอยู่ซุมื้อแต่ว่ามันบ่โด่งบ่ดังเพราะเป็นคนทั่วไปเป็นชาวบ้านนะครับ มันเลยบ่ดังแต่ว่าถ้าเป็นนักการเมืองเป็นดาราเป็นศิลปินเป็นคนที่ คนของประชาชนนะครับ มันจะโด่งดังเป็นกรณีพิเศษเนี่ยแห่งชื่อเสียงโด่งดังแห่งคนหูจักหลาย สื่อมันแห่งจะกระชอนไปเลยข่าวมันแห่งจะดังไปเลย คนก็จะเว้าอยู่บ่เศร้า เปิดเบิ่งในคลิปเปิดเบิ่งใน ทีวี ในสื่อต่างๆก็จะมีแต่ข่าว นี่แหละอันเดียวกันนี่แหละครับ อืม มีแต่อันนี้แหละครับบ่มีอันอื่นเลยที่กำลังเป็นข่าวนี่ แต่ว่าถ้าเป็นบุคคลทั่วๆไปเนาะ ไม่มีใครเว้าถึงหรอกครับ เว้าก็เว้าบ่พอหานาทีบ่พอมือก็เศร้ากันไปมื้ออื่นข่าวใหม่มันก็จะมากบแต่ว่านี่ เป็นคนมีชื่อเสียงนะครับ แล้วยอดเงินมันก็ค่อนข้างสูงแน่ ครับ ที่ถ้าไปตกลงกันว่า ถ้าขอจ่ายเงินเจ้านะ อืมเจ้าต้องสีก ภาพลับทิ้งหรือทำลายคลิป หรือข้อมูลต่างๆทำลายเลย ทิม แล้วก็ห้ามเอาไปเผยแพร่ห้ามเอาไปส่งต่อให้ไผก็แล้วแต่ ให้มันตายไปกับเจ้าเลย เฮ็ดสัญญาไว้เห็นบ่ที่มันเป็นข่าวนี่เฮ็ดสัญญาไว้ แล้วคอยจะจ่ายเงินเจ้าเห็นบ่ครับ อืม คือทางอาญามันผิดอะไรครับแต่เขาจะเอาเรื่องนะครับ แต่ว่ามันก็ต้องเบิ่งก่อนว่าไปข่มขืนใจเขาบ่แต่เรามานั่งคุยกันสมมุติเนาะ เออแล้วถามว่าเจ้ามีหยังเจ้าสิมาคุยกับข่อยมื้อนี้โอ้ อืมคนของเจ้าจังซั่นจังซี่คนของเจ้ามันเป็นคนของข่อยแล้วมันมีปัญหานั่นนี่นู่นเกี่ยวกับเรื่องชู้สาวนี่ล่ะ นะข่อยมีคลิปลับเด้เท่านี้ก็เตือนไปเองเขายังบ่ได้เรียกเงินน่ะเตือนไปเองก็เลยเอาเงินให้เขาเองครับมันก็บ่เข้าข้อกฎหมายทางอาญาอยู่แล้ว แต่ว่าถ้ามันมีข้อตกลงกัน ว่า เจ้าได้เงินไปแล้วนะเจ้าห้ามไปเผยแผ่ต่อ เซ็นสัญญาไว้เลยปรากฏว่าได้เงินไปแล้วเราไปเผยแผ่ต่อนะครับ เอาไปส่งให้ผู้นั้นผู้นี้เลย บ่เป็นไปตามสัญญาที่เฮ็ดกันไว้ เออ อาญามันอาจจะบ่ผิดหรอกถ้าเขาบ่ได้เรียกเงินแต่แรกนะครับมานั่งคุยกันซื่อๆก็เลยถามว่า อืม จะมีคลิปมีหยังบ่ล่ะมีหลักฐานหยังบ่มีอยู่ในมือนี่ล่ะมีเออข่อยเปิดให้เจ้าเบิ่งก็ได้ ทั้งพุ่นก็อุ้ยมันมีไว้หามันไปเผยแผ่ไว้เออซั่นจบกันเนาะเดี๋ยวข่อยจ่ายเงินเห็นบ่เขายังบ่ได้เรียกร้องก็ไปว่าเขารีดเอาทรัพย์บ่ได้เด้ ให้เขาเองอ่ะเพื่อจะจบเรื่อง มันก็บ่ทันเข้าข้อกฎหมายเกี่ยวกับเรื่องที่ เว้าถึงนี่ ครับ แต่ว่าถ้าเขาไปเปิดเผยนั่นก็เป็นอีกเรื่องนึงอาจจะผิดพรบคอมพิวเตอร์หรืออาจจะเป็นเรื่องหมิ่นประมาทให้เขาเสื่อมเสีย แต่ว่าเรื่องที่เฮ็ดสัญญากันมันซ้อนกันอยู่ ผู้จ่ายเงินก็คือว่าเออจ่ายแล้วมึงต้องเฮ็ดสัญญาไว้ กับกูเนี่ยว่าอย่าไปเผยแผ่อย่าไป บอกต่อให้มันจบนะครับถ้าจบก็คือจบ แต่ว่าถ้าบ่จบสัญญานี่เขียนวางไหนล่ะ ถ้าไปเปิดเผยต่อเอาไปแพร่งพรายต่อเอาไปส่งผู้นั้นผู้นี้ ปรับสิบเท่า ของเงินรับไปรับเงินไปห้าหมื่นปรับสิบเท่าของห้าหมื่น เป็นไรมันได้ไปคิดเอาเขาก็เรียกร้องได้เด้ครับเออ สัญญามันเฮ็ดกันได้อยู่แล้วสัญญาว่ามีรูปแบบอยู่แล้วสัญญา คือขอตกลงกันสองฝ่ายว่าถ้าแบบนี้แบบนี้แบบนี้โอเคถ้าบ่เป็นแบบนี้แบบนี้บ่โอเค ดำเนินคดี เรียกร้องค่าเสียหายใด อืม ท่านฝ่าฝืนปุ๊บเขาเสียหายเขาก็จะเอาสัญญานี่ไปฟ้องทางแพ่งนะครับบ่แม่นเรื่องอาญา อาญานั่นถ้ามันเข้าข้อกฎหมายเกี่ยวกับเรื่องรีดเอาทรัพย์ว่าไป แต่ว่าถ้ามันบ่เข้าอาญาก็บ่มีความผิดทางอาญาก็จบไปแต่ว่าทางแพ่ง ท่านต้องรับผิดชอบตามเนื้อ ความที่เขียนไว้ในสัญญา ครับเรื่องแบล็กเมล์มันมีมาแต่ใดล่ะครับเรื่องแบล็กเมล์เนี่ยครับตบทรัพย์กันนั่นนี่นู่น แต่ว่าให้จะ เอาไปเปิดเผยให้ขายหน้าเห็นบ่ เออ ก็คือรีดเอาทรัพย์เขาดีละ แต่ว่าถ้ามันเป็นกับบุคคลธรรมดามันก็บ่เช้าโชว์แบบนี้ อืมนี่มันเป็นคนมีชื่อเสียง ซึ่งผมก็ไม่ได้บอกนะว่าเป็นไผนะท่านไปเบิ่งข่าวเอาเปิดขึ้นมาใน <laughs> YouTube ก็ดีใน คลิปต่างๆช่องฐานีต่างๆนะครับที่เบิ่งได้ทั้งอินเทอร์เน็ตนี่มีแต่เรื่องนี้เบิดเลย ไปเบิ่งเอา นี่แหละครับต้องระวังดีๆเลย นะครับที่ถ้ามองทางธรรมะเนาะ อืมทางศีลธรรมนะ มันบ่มีหยังเลยครับมันเป็นเรื่องปกติมันเกิดจากเรื่องของ คนบ่พอ อืมบ่ได้ว่าไผได้ครับเว้าทั้งทั่วๆไป มันเกิดจากความบ่พอเกิดจากกิเลสตัณหาราคะอันเดียวเลย แต่ว่ามีม้วนนี่มันก็จะบ่เกิดขึ้น มันก็จะบ่มีปัญหา ใช่ไหมครับ มันก็อยู่คู่ไผคู่มันผัวไผผัวมันเมียไผเมียมันทั้งสิ้น อืมกฎหมายก็บ่ผิดศีลธรรมก็บ่ผิดที่นี่แต่คนมันบ่พอปุ๊บคนมันเกิดกิเลสตัณหาปุ๊บ มันจะมีนั่นมีนู่นตามมาแล้วมันก็จะมีทรัพย์สินเงินทองเขามาเกี่ยวข้อง เพราะบางอย่างข่อยก็เสียหายข่อยก็อยากได้เยียวยา เออบางเทื่อข่อยได้แล้วข่อยก็บ่พอข่อยอยากได้อีกข่อยก็สิไปเปิดเผยอีก หรือข่อยยังโมโหข่อยยังเสียใจอยู่ อืม แล้วก็เว้าอาจจะบ่ตรงกันฝ่ายหนึ่งเว้าแนวหนึ่งอีกฝ่ายหนึ่งเว้าแนวหนึ่งจักไผตัวบาดเฮาเป็นผู้ ติดตามข่าวก็ฟังเบิ่งตามเบิ่งแต่ว่าอย่าให้มันเกิดกับเฮาเด้เฮาก็ต้องระวังบ่ว่าเฮาเป็นฝ่ายไปแบกเมเขาหรือเฮาถือเขาแบกเม ทุกอย่างก็ต้องระวังบางคนเอาข้อมูลทุกอย่างทุกชนิดไว้ในมือถือ เออ เมื่อใดก็แล้วแต่มือถือหายหรือมือถือถือคนอื่นเขาเอาข้อมูลออกไปได้นะครับ เขามา ลักเอาข้อมูลท่านไป ข้อมูลเกี่ยวกับทรัพย์สินเงินฝากในธนาคารนั่นนี่อยู่ในนี่เบิดเลย ข้อมูลลับต่างๆอยู่นี่เบิดรูปภาพนั่นนี่อยู่ในนี่เบิดเลยท่านเสียหายเลยครับ นั่นแล้วท่านก็อย่าไว้ใจมือถือ มันมีทั้งดีทั้งบ่ดีมีทั้งประโยชน์มีทั้งโทษทั้งนั้นแหละครับ อืม มันอันเดียวนี่มันคล้องโลกเลยอันนี้เฮ็ดได้เบิดทุกอย่างนะครับ โอนเงินก็ได้ ถ่ายรูปก็ได้คิดเลขก็ได้บอกเวลาก็ได้ปลุกก็ได้ฮ้องเพลงก็ได้เฮ็ดได้เบิดทุกอย่างอย่างบางคนมันเก่งหลาย แล้วเขาเป็นคนรุ่นใหม่ นะครับเด็กน้อยเกิดมารุ่นใหม่น้อยๆนึงก็เอามือถือยัดให้มันเพราะมันมีเกมเนี่ยให้มันเล่นมันจังบ่แอวเด็กน้อยก็นั่งเล่นตาก็สิบอดล่ะบางเทื่อ เจ้าน้อยก็เป็นต้อกระจกต้อหินเฒ่ามามันเล่นแต่น้อยหลายแสงสีฟ้ามันออกมาใส่หน่วยตามันถ้าว่าให้มันเล่นมันเคยแล้วมันก็ฮ้อง ฮ้องไห้มันแอวนะครับ แต่ว่าคนรุ่นเก่า แบบผมนี่ ใหญ่มาเกิดมาบ่เคยพ้อบ่มีครับมันเพิ่งมามีบ่กี่ปีนี่ เฮาก็อยู่ได้เฮาก็เจริญเติบโตเฮาก็เรียนหนังสือได้เฮาก็เรียนจบอยู่ เฮาก็ไปห้องสมุดเฮาก็ไปถามหมู่ แม่นบ่ครับเดี๋ยวนี้บ่ต้องไปห้องสมุดเด้มันก็เบิ่งในมือถือมันมีเบิดทุกอย่างอยากศึกษาเรื่องนั้นมันมีเบิดเบิ่งในหน้าจอ บ่ต้องแล่นไปห้องสมุดบ่ต้องไปถามหมู่บ่ต้องไปซื้อหนังสือบ่ต้องไปซื้อชีตมาอ่านคือแต่เก่านะครับ เออเด็กน้อยสมัยใหม่ก็เรียนง่ายจบง่าย ทำงานง่ายสมัครก็สมัครทางอินเทอร์เน็ต อืมที่สอบนั่นสอบนี่ก็สมัครผ่านทางอินเทอร์เน็ตโอนเงินให้ค่าสมัครค่าหยังแต่ก่อนต้องไปสมัครเองเนี่ยครับไปสมัครอยู่โคราชก็ไปสมัครอยู่ขอนแก่นก็ไปขับรถไปนั่งรถประจำทางไปสมัครงาน ไปสอบนั่นสอบนี่เดี๋ยวนี้ สมัครแล้วก็สอบใกล้บ้าน เห็นไหมครับเพราะเขาใหญ่มากับระบบที่ทันสมัยก็อิจฉาเขาเล็กๆอยู่อิจฉาเขาหน่อยๆอยู่เพราะของคนรุ่นเก่าบ่เคยมีหรอกครับเขาสินัดหมู่นัดฝูงเขาก็นัดด้วยวาจาบอกกล่าวเป็นจดหมายหนังสือไปก็พ้อกันก็เห็นกันก็กินกันดื่มกันมีความสุขเลยล่ะเด็กน้อยสมัยใหม่มันนัดทั้งมือถือ เขาแต่ก่อนเขาขี่จักรยานย่างไปถามการบ้านหมู่มื้อใดบ่ได้ไปโรงเรียนมื้อนี้ครูให้การบ้านหยังย้านเรียนบ่ทันเขาก็ต้องไปถามหมู่เดี๋ยวนี้เขาก็บ่ต้องไปเขาก็กดมือถือถามหมู่มีไลน์หมู่หมู่ก็ส่งรายละเอียดมาแต่ก่อนที่ถ่ายรูปเขาก็ต้องไปซื้อกล้องซื้อฟิล์มเวลาล้างเขาก็ต้องไปล้างอยู่ ห้านรับจ้าง ที่เขาล้างฟิล์มอัดออกมาเป็นแผ่นๆแล้วนี่เขาล้างเองเขาถ่ายเองเขาเป็นสร้างเองเบิดทุกอย่างจะขยายจะเอาแบบใดได้เบิดเฮ็ดรูปเก่ามันเป็นรูปใหม่รูปใหม่ให้มันทรงเก่าเฮ็ดได้เบิดใส่สีบ่ใส่สี มือถือมันบริการเฮาเบิดเลยแต่ว่าเฮาก็ต้องแลกด้วยค่าใช้จ่าย นั่นมาครับเฮาก็ต้องจ่ายเงิน เพียบพร้อมเบิดทุกอย่าง เป็นคนรุ่นใหม่ยังว่ามันแสนดีแต่ว่ามันก็นำไปด้วย พิษภัยต่างๆที่มันจะเกิดขึ้นท่านต้องระวังนะครับอ้าวลาพี่น้องเวลาเบิดแล้ว